กู้เงินที่ไหนก็ไม่เคยผ่าน ไม่กู้ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ แล้วก็ไม่ได้เป็นการชักชวนอีกนะ เงินกู้เพื่อค่าใช้จ่ายที่กู้ได้ผ่านระบบออนไลน์ หรือว่ากู้ผ่านแอปบนมือถือนั่นแหละ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ฮอตฮิต และหลายคนเนี่ยก็พลาดมาแล้ว วันนี้เดี๋ยวมาดูกันชัดๆ กู้ปั๊บก็บอกไม่อนุมัติไม่ผ่านทันที กับสินเชื่อที่กระแสแรงไม่ตกอย่าง Dolfin Money แอปเงินด่วนที่ถูกกฎหมายวงเงิน 5,000 ถึง 30,000 บาท แล้วก็สูงสุดถึง 1,500,000 บาท แต่จะกู้เป็นล้านก็คงต้องมีเงินเดือนเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าความจริง ก็สามารถจะอนุมัติได้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ แต่ข้อดีก็คือรู้ผลไวมากใน 5 นาที และไม่ต้องเอาอะไรเนี่ยมาค้ำทั้งสิ้น ใครที่พบปัญหาว่าเมื่อสมัครกับ Dolfin นี่ก็ feedback กลับมาทันทีเลยว่าไม่ผ่านการอนุมัติ ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าวงเงินเขาเต็มอยู่ Dolfin เนี่ยเขาเป็นเงินทุนสำรองจากธนาคารกสิกรไทย ดอกเบี้ยนี่ก็เป็นแบบลดต้นลดดอกแล้วก็ไม่เกิน 25% ต่อปี ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดอกแพงอยู่เหมือนกัน ผู้ที่โชคดีเนี่ยที่ผ่านการอนุมัติจนได้รับเป็นวงเงินแล้วเนี่ย หากว่าคุณไม่เอาเงินไปใช้อะไร เขาก็ไม่เริ่มที่จะคิดดอกเบี้ย แต่ถ้าคุณจะเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นจริงๆเนี่ยนะ ถือว่ามันมีประโยชน์มากๆ ถ้าสมัครขอวงเงินกับ Dolfin แล้วมันไม่ผ่านจะต้องทำอย่างไร คุณสามารถสมัครผ่านได้แต่ก็อย่าทีนัก เดือนละครั้งก็พอ Dolfin เนี่ยสมัครผ่านแอปได้เลย อายุ 21-70 ปี ก็ต้องมีแอป Dolfin และก็มีแอป K Plus